ไม่ไหวมองไม่เห็น
อืม
โอเคโอเคนครปฐม
เขาบอกว่า
เราเชียร์นครปฐม
แล้ววันนี้อะครับเขาบอกว่าเชิญเข้ากล้องหน่อย
กาย มึงตะโกนบอกเลยผมเบอร์หนึ่งนะครับตะโกนบอกเลย
ทำยังไงล่ะ
เออมึงเบอร์เลยไม่ต้องปิดแล้วไงตัวอะไรอะ
เป็นไหมเนี่ย เพิ่มอ่ะ เพิ่มทำได้ไหมอ่ะทำไม่เป็นเหมือนกัน
ขาตั้งกล้อง
ไม่มีหาไม่เจอ มาแล้วมาแล้วลงแล้ว
ดูพี่สู้ พี่นัทสู้พี่นัท ชุดเนี้ย
ไอ้นั่นคู่ไอ้กายใช่ไหม
ที่เตะแม่ก็เห็นนะสไตล์
นั่นคู่ไอ้กายนะ
อ่างทองสไตล์สูงทุกตัวเลย
ยิ้มนั่นคู่ไอ้กายนะ
ฟ้า
พี่นัทดูคู่พี่กายดิ
ทำไมเขาเลือกกายแบบนี้ก่อน
ไม่ต้องกดวางทำไมวะ
ยืนสลับที่หรือเปล่า ยืนสลับที่หรือเปล่าหรือยังไง
สู้ๆเว้ย สู้ๆเว้ยเองอะ
หรอ
กายบล็อกดีๆ
มันเตะกันแล้วเนี่ยป้าเข้ามาเลยกำลังเตะกำลังจะเตะแล้ว
เข้านะ อย่าให้เสียเยอะนะ
เนี่ยยืนเทสก่อนแล้ว
จะชนก็ได้ระวังเขาเตะหัวสาวใน
หรอได้ยินไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
เออเข้ามาเลย
สุพรรณ
คนไลน์มาครับ
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน
ไม่มีใครนั่งได้
สู้ๆเขาเสียงน่ารักมาก
ข้างหลังก้อยชน เอาเลยเหรอ เขาแค่กรรมการอย่าไปว่ากรรมการเราก็เชียร์ของเรา
เดอะ รู้
แต่เกรงใจเขาเดี๋ยวโดนอะไรขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้เชียร์ยาวเลย
อ้าวอ้าว เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
เดี๋ยวจะผ่านหน้ากล้องสิเขาอย่างนี้อยู่
เชิญไปเข้ากล้อง
พิมพ์ ไม่ต้องสอนนะเดี๋ยวให้นาต้าสอน นาต้าบอกเก่งแล้ว
เขาคัดเลือกตัวมาแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ยโอ้ย
ชกเข้านะ
กายตึงเนี้ย
สาวในเยอะนะ
กายสู้ๆ
อย่าดันอย่างเดียวนะอยู่วงในเตะเยอะๆ ไปเตะเยอะอย่าอย่างนั้นอย่าอย่าง
กาย
นั่นแหละ สาวในดีกว่าเตะด้วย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 
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยากได้แบบนี้กายเอาแบบนี้เอง
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
เข้าใจยัง กายอยู่พยายามเข้าวงใน พยายามเข้าวงใน น่าจะหมดใช่ เดี๋ยวคู่ชิงที่สามก็หมดแล้วต่อจากเนี้ย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว งามใส่
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่กาย
เอาอย่างเมื่อกี้
เอาไหม มั่นใจ ได้
ไม่ได้ไม่ได้แข่ง
ดึง
ได้ไหม
ได้
ได้ปะ ชกเข้าได้ไหม
มั่นใจลูกมั่นใจ
มั่นใจชกเข้าดีกว่าแล้วสาวไง
แดงค่ะ
ไป
นครปฐมแดงน้ำเงินอ่างทองค่ะ
สาวบอกเว้ย สาวในอย่า
เออ
ดึง
ไปได้ กายกันหวยดีนะ กายกันหัวดีๆกายเก่งมาก
ชก อย่า เห็นไหม เด สาวในเด
ไม่เป็นไรการไม่เป็นไร
เด
เก่งมาก กายสู้
ไม่เป็นไรกาย
โอเค
แบบนี้แหละกายแบบนี้เลย นิดเดียวนิดเดียวโอ้โห
ตามดีกว่าตามดีกว่า
ไม่เป็นไรนิดเดียว
ไม่เป็นไรกายไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
เสียเว้เสียเว้ เสียเว้
กันไว้กันไว้กันไว้
กันไว้
กันไว้
เด เด เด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 
ดีดี
กันไว้กันไว้
สาวเว้
เสียน้อยสุดดี
สี่กำแล้ว
แทงแทงแรง
มาแล้วมาแล้วกายมาแล้วกาย
แทงแรงแทงแรงอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะ ถีบดีกว่ากาย
ตอนนี้แต้มนครปฐม5อ่างทอง8นะคะ
สองทีอ่ะ
มาแล้วมาแล้วตัวตึงตัวตึง
พี่
ตาม
ว้าว
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม
เฮ้ย
ไอ้กายใส่หัวใส่แขนกาดใส่กาด
ใส่ให้การไว้ใส่ให้การไว้ มาแล้วมาแล
เด้เด้เด้
ว มาแล้ว
กดไว้
กด
อย่าถอยอย่าถอย
กดไว้กดไว้
กดไว้กดไว้ เด้
ไว้
อย่ามั่วอย่ามั่ว
สวยสวย
อ้าว เก่งอ่ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไป มั่นใจแล้ว
อ้าว
ทั้งคู่ทั้งคู่
เอียง
มัน ใจเราไวๆดี เราไวๆ ดี
มันหัวเลย
ดี เอาอีกเอาอีกเอาอีก จังหวะได้เห็นลงได้ไหมสอดกลาง สอดกลาง
ใจเย็น มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ไม่เป็นไรเอาไหม
ดี
เอาไหมแกไปเรื่อยๆ
พอพอพอ
ใจเย็นลูกเก็บไปเรื่อยๆ
แทงลึกๆดิ แทงลึกๆดีตามตามตามเด็กถอย
แอลแอลไปแอล
ไม่ต้องลนไม่ต้องลนไม่ต้องลน ค่อยๆเล่นดี ดี แทงลึกๆดิ
ตอนนี้14-12นะคะนครปฐมนำ
แทงข้างหน้าด้วย
เอาเลยเอา
เอาดี
แทงให้ลึก แทงข้างหน้าดีกว่าแทงข้างหน้าดีกว่า
หัวเด้
แทงข้างหน้าดีกว่า ไว้ต้องไวกว่านี้อีก ต้องไวกว่านี้อีก เร็ว
นั่นแหละ
ได้สอง
เอานะ
ให้เขาได้สอง
เอาเลยเอา
แอลไหวไหวแอลใจเย็น เร่งดีๆนั่นแหละโอ้โห
ดี เฮ้ยมีลูกสองหน่อยเลยเฮ้ยแทงลูกสองหน่อย แล้วอยู่ทำไมแล้ว
เอาเลย
ลูกสอง ตามอีก เตะตาม เอาอีก
สามแต้มแอลเอาหน่อยแอล
แทงแล้วมีลูกสองหน่อยแทงแล้วมีลูกสองหน่อย ลึกๆสอง
ขึ้น
สาม
ขึ้น ขึ้น ปุ๊กเอาเลย
ไปแล้ว
อย่าถอดหมวก
ในบัว
ใส่หมวก ปุ๊กเอาเยอะๆ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเยอะๆไม่เอาหน่อยปุ๊กเอาเลย
เอาเลย
ตามตาม
เอาเหนือแล้วเป็นเหนือแล้ว
ตาม ตาม เอาอีก
เอาอีก โฟกกดไว้โฟกกดไว้
ใจเย็น
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
ไม่หล่น
ตาม
เก็บไปเรื่อยๆ
เด้
เก็บไปเรื่อย
ว้าวว้าว
ได้ชกได้ชกครับ เอาอีกเอาอีก
ตอนนี้นครปฐมนำ23-20 24-20ค่ะ
เด้ เด้หัวดีกว่า สามกดเอกกดเอกกดเอก กดเด้ ไป
เออ
หัวเปิดโฟกหัวเปิด หัว หัว
นครปฐม26-22นะคะ
หัวเลยป๊อก เติ้ล เติ้ลเอาหน่อยเติ้ล
เต็มที่แล้ว
เด้เด้เด้
ตอนนี้นครปฐมนำ31-22นะคะ
ไอ้นี่ไง
32-23ค่ะ
มั่นใจ
นั่นแหละเติ้ลเอาเลยเติ้ลเอาเลย
ตั้งใจเย็นตั้ง
เติ้ลใจเย็น
ตั้งจังหวะไอ้ตั้งจังหวะ แต่ไม่ต้องลอย เด้เด้ เติ้ลหัวตบหัวตบหัว ตบตบหัว เด้ เลขสอง
แม็กหัว ตัว สวยสวย หล่อเลยหล่อเลย
ตอนเน้น
เน้น
เน้นเน้น
ไป ไป เด้เด้เด้หัวดีกว่า
หัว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 
หัวดีกว่าเติ้ล เติ้ลจังหวะหล่น เน้นหัวดีกว่าตัวหัว ไป เด้
ระวังระวัง เฮ้ย
เด้ เด้
สวย
สวย
นครปฐมนำ50-28ค่ะ
แล้วก็ตามอ่ะ
โอ้ย ห่างอีกเหลือเท่าไหร่ นิดเดียว
หัวเปิดหัวเปิด ทุกตัวหัวเปิดหมด
โอ้จำได้ ยอด
แฟนใครแฟนใครหล่อเลย
เจ๋งอ่ะ เออ เจ๋งอ่ะ เราไม่มีลูกเขย หรือแว่นใครเนี่ย
แค่หนูนี่แหละ
จะยืดนะลูกไม่ต้องยกสามนะ
แอ ลพร้อมลงยังน้อง แอลพร้อมยัง น้อง ผมยังไม่ได้โชว์ของเลยนะ
เออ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 
เออ
ให้นาต้าสอนพี่สอนไม่ออก
กายดีกายดีเดี๋ยว
โอ้ไก่เล่น
กายดีกาย
ใ
ดี
เล่นดี
ช้ได้ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย
เออ เล่นดีอ่ะ
กายโอเคกายโอเค
สุดยอดกายอ่ะ
เก่งนะพูดถึง
เออ ไม่เสีย
เด็กๆหน้า
ได้แต้ม
ใช
เด็กๆหน้าก็เปิดนะหน้าก็เปิดลูกแรกแทงหน้าดีๆอ่ะลึกๆหน่อย
่
พักไงพัก
สองก็เดียว
แล้วเดี๋ยวก็ได้แล้วแล้วแต่คุณจะเลือก
ครับเปลี่ยนตัวอย่าลืมนักกีฬาดู มุมนะครับโอนไฟชูมือพูดว่าเปลี่ยนตัว3 action นะครับ
โอ้ ว้าว
แต่ลูกแรกเล่นไงเติ้ล หน้าเปิดนะ
ลูกไปยิง
ไป
จัด
ไป
เออ
ดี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 
เออ นิดเดียวนิดเดียวใจ
ดี ดีดี มาอีกอ่ะอยากมาดิเอา ไปอีก
ไม่รอไม่รอ
เอาเลย
ไม่รอ
หัว
ดี
หัว
เออ
แดงเปลี่ยนตัว
มาหน่อยฟุก
โฟกเอาหน่อยโฟก
หัว มั่นใจเลยลูก
นิดเดียวโฟก
ดี
นั่นแหละโอ้
ว้าว ไม่ได้
ไอ้นี่ยังแบบ
น้ำเงินเปลี่ยนตัว
เอาหน่อยฟุก
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เชียร์เหนื่อยแล้วฟุกเอาหน่อยเร็วๆ
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจว่าใจ
สบาย เอ้ยสบาย
เล่นง่ายๆก่อน
เล่นง่ายก่อน
สบายสบาย
ไป มันใจชก
หัว
ดี
หัวอะไร
ลาวดีกว่า ไป อ่าดูท่านะ
เออรออยู่รออยู่ ก็มาดิครับ
มาเนี่ยโอ้ท่า
มา
ก็มาดิครับ
กูชอบ
เออ ก็มาดิครับ เออ
มาแล้วตัวตึงตัวตึง
ตัวตึงตัวตึง
เอา
กดไว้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 
กดไป
เพิ่งเปลี่ยนตัว
ได้
มาเลย มาเลย
ยังไงก่อน
กดไปกด
ใจเย็นลูกใจเย็น
เอาดีๆเอาดีๆ อะไร
แทงหน้าเลย แทงหน้าเลย
เบ๊ แทงหน้าเลย
ให้ทั้งคู่
อ่าไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย
กี่แต้มแล้วแม่
60 ต่อ
38อ๋อ
60 กับ 38
อีก8แต้มจบ
พี่
พี่เอาหน่อยเหนื่อยแล้ว
เสยเลยซ้าย
อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ซ้าย
ไว้ก่อนไว้
ตอนนี้นครปฐมนำ60นะคะอ่างทอง
แน่ดูดิ
36
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เล่นไม่เล่นพี่
ตัวที่ไหน เห็นไหม
กดกดไอ้นี่กด
เออ
พี่พีไม่เอาเล่น
พี่ไม่เอาพี่พี่พี่
กลัวที่ไหนอ่ะ
ดี อีกทีอีกไปอีก
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดน
เออ
ไม่มีอะไร
มาละ
แต้มเป็นตัว
พี่
มันไปดู
อารมณ์ดีดีดี
เอาแต้มออกก่อน
อย่าถอดอย่าถอด
อย่าถอดหมวก
เต็มที่ตั้น
ไม่เล่นไม่เล่นลูก3 นาทีมัน นานนะลูกอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ
เต็มที่ มั่นใจลูก
มันใจเมื่อยแล้ว ใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาประท้วง รอบเมื่อกี้ เต้นเพิ่งลงยังไม่ได้เตะ
ต้นทำได้มั่นใจ
ตั้งใจตั้งใจ ช็อปดูดิให้ลองช็อปดูดิ ลองช็อปดูดิ
มั่นใจเลยลูก
ระยะดีๆระยะดี
โอ้ย
นิดเดียว ว้าว
ระยะดีๆระยะดีๆช็อปเลย ช็อป ไป เข้าไวเข้าไวหน่อย
โอ้ย
ง่ายๆดีกว่าง่ายๆดีกว่า
เล่นง่ายๆต้น
เต้นง่ายๆดีกว่าเต้น ไป
เก็บทีละดอกต้น
มั่นใจใส่ไปดี ดี ใส่ดี
แดงเปลี่ยนตัว
เออ ไม่ได้ดั่งใจเลยแต่ละคน
พวกเล่นง่ายๆลูก
เฮ้ยบังกล้องบังกล้อง
จาก20เหลือแค่10กว่าแต้มเองนะแมวนะแมวนะเด็กๆ
เออ
สบายสบาย
แมวนะ
ไม่เล่นนะ
ไม่เล่นนะ
พวกแข่งดี ไป
โอ้มั่นใจ
ดี
ตั้งใจลูกนิดเดียว
แต่ลองแก้มันโดนหน้านะ
มาแล้ว
มาแล้วตอนนี้นครปฐมนำ66-52นะคะ ใจเย็นๆเอาง่ายๆปุ๊ก เอาง่ายๆ
สวยลูกสวย
สุดยอด
ไปมั่นใจใส่ก่อน เอาเป็นตัว
นักกีฬายืนด้วยนะครับ
ต้อง
เออ
16 นะครับ
จัด จัดเลยลูก
เอานั่งครับเล่นลูกง่ายๆ
จัด จัด
สวยโอ้เอาแบบนี้แหละเก็บไปเรื่อยๆไม่ต้องเล่น
เอาแบบนี้
สบาย
ดี
ไม่เป็นไร
เออ
ลูกยากลูก
ดึงดึง
ไม่เอาลูกยาก
สบายสบาย
ดีดีดี
แดงเปลี่ยนตัว
ตอนนี้พีพีลงค่ะ
กดเลย ดี
นครปฐมนำ66-54ค่ะ
ลาวมา ลาวไว้ เอาอีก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 
71-56ค่ะ
ค่อยๆเล่นไป
ไปนั่นแหละ
โอ้ยเกือบ โอ้ ดี ตัว
เอาให้ออกเอาให้ออก
อย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะ กดไว้ เรา
กดไว้กดไว้
ดี
นั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้ยนี่แหละเล่นง่ายๆแค่นี้แหละ
เสียวแล้วนะ
เราท่ายาก
ไป ไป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  ดี ดี
นั่นแหละ
ไปไว้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ตอนนี้นครปฐมนำ75-56ค่ะ
ไป
โอ้ยเดี๋ยวเธอเดี๋ยวรู้จักแอล
แรงเปลี่ยนตัว
เอาเลยเอาเลย เอล
แทงหน้าดีกว่า
แอลเอาดีๆเอาดีๆ
เลยแทงหน้าดีกว่า เอลขออีกที
แอลเอาอีกทีหนึ่ง15 วิสุดท้ายค่ะ
18 คะแนนด้วยนะครับ
2 วิสุดท้าย เรียกเสียงเชียร์อย่างเดียวเลย
พอแล้วลูก
มันเอาอะ ไม่ได้
นครปฐมชนะนะคะ79ต่อเท่าไหร่ไม่รู้มองไม่ทัน จบแล้วค่ะนครปฐมได้ไปแน่นอนนะคะ
แม่มาเลยวันนี้
นะ ก็ขอบคุณครับ ที่ร่วมชมร่วมเชียร์